ยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 15:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นปี 2167 สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา พระอารามแบ่งออกเป็นสองเขตคือเขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทและปูชนียสถานอื่นๆที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขาส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณรและศาลาการประเรียน จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฏพันธนะเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมกุฏพันธนะเจดีย์ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาท เชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพตด้วยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะ108ประการ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอด รูปปราสาท7ชั้น ด้านนอกปิดทองประดับกระจกเป็นลายเทพนมและลายพุ่มข้าวบิน ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี 2495 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี 2542 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นวันแรก วันนี้เวลา 10:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยเขตดุสิต และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2566 ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวม 3,711 คน การนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพละศึกษาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาทั้งแบดมินตันและการขี่ม้า สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้ถวายรางวัล Best Achievement Award สภามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการออกแบบสร้างสรรค์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับรวมถึงพระอัจฉริยภาพด้านงานประพันธ์ทรงประพันธ์บทเพลงเพื่อใช้ในการแสดงแฟชั่นโชว์ทรงออกแบบลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีพระราชทานช่างทอผ้าเพื่อนำไปสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนให้แก่ชุมชนทอผ้าทั่วประเทศ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์หลักสูตรจิตปัญญาศึกษามินิ GTO มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ GTO จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 ตุลาคม 2568 เพื่อพัฒนาเยาวชนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้วิถีแห่งการรู้จักตนเอง เข้าใจผู้อื่นและมีจิตอาสาเพื่อสังคม ผ่านกระบวนการจิตปัญญาศึกษา ฝึกทักษะชีวิตอย่างสร้างสรรค์ และน้อมนำหลักคุณธรรมจริยธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อเติบโตเป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบแห่งความดีงาม อันจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน พสกนิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ให้ถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามในสมุดหลวงเพื่อถวายความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวัง มีราชสกุล คณะทูตานุทูต และผู้แทนองค์กรต่างๆ ร่วมลงนามถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิราชสกุลบูรฉัตรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย และเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทย และที่ศาลาสหไทยสมาคมมีประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่า ถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามในสมุดหลวงเพื่อถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16 น.ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน และหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วัน จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ